ทนายตั้มแฉพลตำรวจตรี อักษรย่อนอหนู ขายข้อมูลคดีแตงโมนิดา ชี้เตรียมหานายใหม่ได้เลย ยังคงเป็นคดีที่สังคมจับตาดูว่าบทสรุปของเรื่องนี้คืออะไรกันแน่สำหรับกรณีการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโมนิดา ด้วยหนึ่งคนที่ออกมาเคลื่อนไหวกับเรื่องนี้อย่างทนายตั้ม ทนายษิทราเบี้ยบังเกิด ออกมาเผยพิรุธ1 ใน 5 คนบนเรือถึงพฤติกรรมฉาว เวลาไปเที่ยวแล้วชอบหยอดยาผู้หญิง จนถูกคาดเดากันไปต่างๆนานาว่าเขาคนนั้นคือใคร และเกี่ยวข้องกับคดีแตงโมหรือไม่นั้น โดยล่าสุดทนายตั้มได้มีการโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กษิทราเบี้ยบังเกิด เกี่ยวกับคดีของแตงโมนิดาอีกครั้ง ซึ่งข้อมูลดังกล่าวหลังเผยแพร่ออกไปก็ตกเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ และทำให้สังคมตั้งตารออย่างมาก โดยทนายตั้มระบุว่ามีข้อมูลวงในว่าพลตำรวจตรีน.จุดขายข้อมูลลับการสืบสวนคดีน้องแตงโมให้กับบุคคลภายนอก ฝากผบ.ตร.ตรวจสอบด้วยนะครับทั้งนี้ยังระบุเพิ่มเติมอีกด้วยว่าพลตำรวจตรีน.จุดเตรียมหานายคนใหม่เกาะได้เลย และมัวแต่ไปสืบคนอื่น ระวังโดนตำรวจอื่นสืบกลับเรื่องเผยความลับราชการบ้างนะ #ฝากไว้ให้คิด
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ